หิวขนมอีกแล้วพี่น้อง จะทำบัวลอยกินง่ายๆ เพราะว่าปาริดาเป็นคนชอบขนมแป้งหนึบหนึบหนึบ แป๊บเดียวจะได้กินแล้วค่ะ ทำน้ำตาลไหม้นิดหน่อย โอ้ แล้วเราก็เอาน้ำตาลทรายลงก็เอาน้ำลงไปนะ แล้วเราก็จะได้น้ำเชื่อมกลิ่นน้ำตาลไหม้จ้า หอม ต้มจนมันลอยขึ้นมาแล้วก็ต้มต่ออีกสักครู่นะคะ เผื่อข้างในมันยังสุกไม่ทั่ว น้ำเชื่อมน้ำตาลไหม้ บัวลอยเม็ดโตๆของเรา วันนี้อยากทำเก๋ไก๋ เพิ่มแป้งมันเข้าไปด้วย มันจะแข็งไปไหม อยากทำเก๋ไก๋ เดี๋ยวจะบอกนะว่ามันเป็นยังไง วันนี้ใส่แป้งมันไปด้วยกะทิผสมเกลือเล็กน้อย อุ่นซะเดือดเป็นฟองเลย โอ้ยเยอะไปป่ะเนี่ย เดี๋ยวมันจะจืด เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้มันร้อนอ่ะ มันร้อนยังกินไม่ได้หรอก รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง บัวลอยกลิ่นน้ำตาลไหม้อีกแล้ว กินกับกาแฟเนาะ อันนี้ยังบ่ายไม่แก่เท่าไหร่ กินได้ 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 น่าจะเย็นพอซดได้แล้ว มันก็จะใสๆหน่อยนะ เพราะผสมแป้งมัน อาจจะ <laughs> หนึบแข็งกว่า ไม่ใช่หนึบนุ่มนะ ถ้าข้าวเหนียวอย่างเดียวคือหนึบนุ่ม แต่บางทีอารมณ์เราก็อยากกินอะไรอ่ะ เม็ดใสๆบ้างอะไรบ้างเงี้ย ได้ออกแรงเคี้ยวบ้าง เนาะ หอมมากเลย แต่ต้องเคี้ยวให้ดีนะ เดี๋ยวติดคอนะ ถ้ามีผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่า อย่าทำเม็ดใหญ่ขนาดนี้นะคะ หอมน้ำตาลไหม้ หอมกะทิ เรียกว่าอะไรอ่ะ แป๊บเดียวได้กิน อยากจะเรียกว่าขนม 5 นาที <laughs> นะ หอมขึ้นสมองเลยค่ะ <laughs> เวลาไปซื้อวุ้นอะ วุ้นกะทิอะ ปาริดาก็ชอบซื้อวุ้นน้ำตาลไหม้อะ ถามว่ารสชาติเป็นยังไง มันเหมือนกับข้าวเหนียวแดงเนาะ ข้าวเหนียวแดงเจ้าที่เขาทำหวานมันอะ ไปดูกาแฟได้พอจะดื่มได้ยัง โอ้โห ออกไปทำงานทำการบ้างนะ ปาริดาเนี่ย <laughs> ไปค่ะ ถ้าทำก็ทำหนักนะ เป็นคนขยันด้วย ขยันไม่ขยันก็ดูจากการกินนะ ดูจากคลิปหลายๆคลิปอะ 2,000 กว่าคลิปอะ ตอนนี้น่าจะ 2,700 คลิปอะ ขยันไม่ขยัน ดูแล้วกัน ขยันกินเราต้องขยันทำงานด้วย มีความสุขมากๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทำกินนะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม หอมอร่อยมากจริงๆ แต่ถ้าทำให้คนแก่ทานเนี่ย ก็อย่าไปใส่แป้งมันเนาะ มันจะเพิ่มความหนึบเข้าไปอีก เดี๋ยวเขาจะเคี้ยวไม่แหลกเท่าที่ควรนะ ไม่ดี เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.